สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม ที่กำลังติดตาม ช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาเจอกันวันที่ ฟ้าแจ่มใส ฝนไม่ตกนะตกมา2 วันนะ ดินเปียกแฉะไปหมดปลาก็ลงแล้วครับ แล้วก็ ยุ่งกับงานก่อสร้าง ทำสตูดิโอใหม่นะ ก็ไม่ได้ลงต่อเนื่องกัน2 วันนะวันนี้ก็มาดูชุดหมากล้อมนะครับผม ให้หมากล้อมตัดสินใจนะไปดูตัวเลขว่าหมากล้อมจะให้ตัวไหนนะครับผมอ่ะตามปู่เยี่ยมมาเลยครับผม ตามมาเลยตามมาเลยนะ เดี๋ยวจะเอาที่รกๆออกซะหน่อย ชุดหมากล้อมนะ ชุดหมากล้อม ต่อคอ65นะฮะแป๊บเดียวถึงไวจังนะฮะ จะทวนให้ดูงวดที่แล้วกับงวดนี้นะฮะ งวดนี้ไปที่703นะ กับ75งวดที่แล้วก็ไปที่332กับ83นะฮะ สังเกตเห็นว่า3ก็มานะ หมากล้อมใหญ่นะจะเขียนให้ดู ใช้หลักหน่วยนี่แหละ เขียนนะ2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7อันนี้เป็นวิธีตั้งนะทางนี้ก็ตั้งหลัก3นี่เหมือนกันนะ3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะ จะเขียนให้ดูนะ เรามาขีดเส้นแบ่งกลุ่มมันซะก่อนนะฮะ แบ่งกลุ่มก็แบ่งไม่ยากนะแบ่งลงมา แบ่งขึ้นไป ไม้บรรทัดอยู่ที่ไหน ขีดตรงๆลงมาเลยนะฮะจะแบ่งให้ดูนะฮะ แบ่งห้องบนห้องล่างกับแบ่งตรงนี้นะนี่เห็นไหมเห็นไหม แบ่งตรงนี้ลงมานะฮะแบ่งตรงนี้ลงมา เราก็จะได้ห้องบนห้องล่างนะฮะ เราแบ่งฝั่งนี้ลองดูนะฮะ เห็นไหม แบ่งด้วยสีแดงนะ งวดที่แล้วเข้าไหมนะลองมาร์กลองดูเลขมาที่ตัวไหน332ห้องบนเนี่ย เลขบนจะอยู่ตรงนี้นะเข้าบนตรงนี้เลขล่างก็ตรงนี้ นะเรามาดูว่าเลขออก332แล้วมาออก03กับ75ไหม มาดูหมากล้อมตรงนี้นะฮะ เราจะตัดตัวเลขที่ไม่มาออกนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูว่าตัวไหนน่าจะไม่มา ถ้า2ตัวนี้นะ เดินแต้มไปที่รหัส3นะเดิน3ก็2 5กับ6จะมา เลข8 8บวก2ตัวที่จะมาก็คือ8บวก2ตัวนี้นะฮะ2บวกได้8ก็จะได้0กับ1เลขตัวที่จะมาก็อยู่ใน5 6ตัวนี่แหละครับผม5 6 4ตัวนี่จะต้องมา1ตัว5601นะฮะ เรามาดูห้องบนนะ5601มีไหม5ไม่มีนะ กี่ดอก6มีไหมมีนะ0มีไหมมี1มีไหมมีนะ ถ้าเราใช้หลักตัวนี้นะ2ถ้าบวกกับ5เลขจัดไม่มีก็คือ789นะฮะ789นี่ไม่มีนะ ใน10หน่วยนะ สน ขาดไปเลยนะครับผม789สนขาดไม่มีนะฮะตัดออกเลยนะตรงนี้แต่จะไปเข้าล่างกับเข้าหลักร้อยได้นะฮะ ตัดเลยนี่89ห้องบนนะเราเอาห้องบนนะ ก็เหลือ2 3 0 1 7 6 7นะฮะ6มีไหม5ไม่มีนะ6มีนะ ตัวเลขจึงได้มาที่ ตรงนี้นะ30แล้วก็7ตรงนี้นะฮะ 2 1 6การจับเลขเมื่อกี้ต้องจับสองทางนะ จับที่307 703นี่ตัวหนึ่งนะฮะ216นี่ตัวหนึ่ง นี่นะ216 316นะฮะ261 361มาเข้ากลุ่มนี้นะ มาเข้ากลุ่มเลขศูนย์นี่ที่วิ่งศูนย์นี่ศูนย์อยู่ตรงไหนครับศูนย์เลขวิ่งอยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งอยู่ตรงนี้นี่เลขวิ่งมันนะ เข้าเลขวิ่ง ตรงนี้เลยนะศูนย์ เข้าวิ่ง หนึ่งวิ่งนะอ้าวงวดนี้3เดินรหัสได้ที่6กับ7จะมาตัวหนึ่งนะถ้า8บวก3นะ ก็จะมาที่1กับ2นะ1กับ2ในหมากล้อมมีไม่มีครับนี่1ตัววิ่ง2มีไม่มี6กับ7มีไหม6อยู่ข้างล่างนี่ไม่เอาเอา7ตัวนี้นะมีนะ7นะฮะ จะมาร์กไว้นะครับผม ฉะนั้นในตัวเลขงวดนี้นะฮะเราได้ตัวประกอบมันมาแล้วคือ1กับ2นะฮะ เลขตัวดับขาดไปเลยนะฮะ890ดับนะฮะ แต่8นี่ดับ ถึงจะดับบนนะแต่ระวังมันมาล่างนะนี่เขียนไว้ก่อนเลย8668นะมาล่างได้นะ เหมือนงวดนี้นะ7นี่เห็นไหม7ตำแหน่งนี้นะมา7557นะล่าง ชุดล่างของมันนะเข้าที่75นะ งวดนี้ถ้า8มาจริงๆก็86แล้วครับผม ถ้า86ไม่มามา82มาตรงนี้นะเพราะว่าเลข8มันฟ้อง8228นะฮะ อันนี้ชุดล่างนะ สำหรับชุดบนนะ บน2ตัวก่อนนะ ถ้า2มานี่2772นะ ถ้า1มา 2772 1881ถ้ามา4ก็4114 4224ถ้า3ตัวนะจากชุดหมากล้อม ชอบที่72นะ41 42ถ้าจับ3ตัวใส่ก็ประมาณนี้นะน้อยๆชุด372 472แล้วก็41นะ741 841 4114กลับเองได้นะฮะ แต่หลักร้อยนี่อยู่ประมาณนี้นะ หลักร้อยไม่หนีเกิน7เกิน8ไปนะ3 4 7 8กี่ชุดครับผม ล่างก็ให้ไปแล้วนะชุด3ตัวอยู่ตรงนี้นะ3ตัว นะ2ตัวถ้าเอานิดเดียวนะ ถ้า2ตัวนิดเดียวก็เลขมาที่72นะกับ41 72 41 42มีประมาณนี้นะฮะ ถ้าท่านไม่เอา71ด้วยนะผมจะเขียนลง4ตัวแล้วกัน มี71 72 41 42นะฮะ สัก3ชุดก็แล้วกันนะฮะในชุดหมากล้อม หมดเวลาพอดี มุนอุ้ยปุ้ยนะพี่น้องนะสิเห็นมันน้ำบาทนี่ฮะ3ตัวก็ตรงนี้แหละ372 472 741 841หรือเอา714 814นะ2ตัวก็71 72 41 42เอาล่างนะ8668นะ82 8668บนให้8หางนะ2772 1881 4114 422471ก็มาอยู่ข้าง ใต้นี่นะ ประมาณนี้แหละ เลขหมากล้อมไม่ไกลกันนะครับผม ลาไปแล้วไปแล้ว